รำฉุยฉายพราหมณ์นะคะ แสดงโดยเด็กหญิงเกษรินเคโพชันนะคะ ซึ่ง รำฉุยฉายพราหมณ์นี้เป็นการแสดงร่ายรำที่งดงามของตัวพระ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก ขอเชิญชมค่ะ
เอิงเอิง เอยชุย ชายเอยช่างงาม คำ ช่างรำโยกย้าย สะเอวแสนอ่อนอรชรช่วงกายวิจิตร ยิ่งลายที่คน ประดิษฐ์ สองเนตรคมคำแสงดำมัน กลับ ชะม อยเนตรจับ ช่างสวยสุด คิด เอ่ยน่า รักเอ่ยน่ารัก ดารุณเหมือนแรกจะรุนจะรู้เดียงสา เจ้ายิ้มเจ้าแย้มแก้มเหมือนมาลา จอจิต ติดตา เสียจริงเจ้าเอ๋ย
น่าชื่นใจนะคะด้วยลีลาอันอ่อนช้อยของตัวพระในฉุยฉายพราหมณ์นะคะ ขอเรียนเชิญท่านทูตทหารท่านออกรบอมรัชกุลนะคะเป็นตัวแทนของสมาคมพยาบาลมอบของขวัญและช่อดอกไม้นะคะของที่ระลึกให้กับผู้แสดงค่ะในชุดรำอวยพรค่ะ ขอเรียนเชิญนักแสดงในชุดรำอวยพรนะคะ คุณสุมาลีอิสรางกูลณอยุธยา คุณนิรมนสิริวงศ์ซักเกอร์ คุณอัมพรกาสา ขอบพระคุณนะคะ ขอยืนถ่ายรูปร่วมกันในชุดแรกก่อนค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ในชุดที่สองนะคะ รำฉุยฉายพราหมณ์นะคะเด็กหญิงเกษริน ขอเชิญค่ะ เด็กหญิงเกษรินแคปโพชันนะคะซึ่งก็เป็นลูกหลานพยาบาลนะคะ ขอเชิญถ่ายรูปนะคะ เด็กหญิงเกษรินเป็นลูกหลานพยาบาลนะคะ มีความจำนง มีความยินดีอยากจะบริจาคเงินให้กับสมาคมพยาบาลนะคะเพื่อที่จะเป็นกองทุนให้กับ ทุนนักศึกษาพยาบาล ขอให้กุศลผลบุญนะคะ มีกับ เด็กหญิงเกษรินและครอบครัวนะคะโดยมีคุณแม่คุณยายลูกหลานพยาบาลนะคะขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะในชุดต่อไปนะคะจะให้ท่านได้ชมในชุดรำวงมาตรฐานนะคะซึ่งในสมัยหนึ่งเนี่ยทางรัฐบาลถึงกับมีคำสั่งให้ข้าราชการจะต้องรำวงมาตรฐานกันทุกคนเพื่อความสนุกสนานนะคะผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ค่ะคุณสิรินาถเดวิโดวิส คุณนภาภาสทิติคุณดาริกาหลิมรัตน์และคุณครูไกรสอนจันทน้อยค่ะ